เวอร์แพนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนพร้อมด้วยหญิงทิติการครับ brand ambassador นะครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนนะครับอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ และปุ๋ยทางดินตราหญิงเกษตรครับ วันนี้เราอยู่ที่หมู่ 9 ครับ บ้านวังด้วนนะครับตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาบอกว่าเริ่มต้นใช้คู่หูมหัศจรรย์ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2568 เพื่อมาใช้ในการดูแลปรับปรุงแล้วก็บำรุงใบทำให้ดอกเกิดขึ้น ก่อนหน้านั้นครับเขาบอกว่าสวนของเขาเนี่ยมีทุเรียนพันหมอนทองอยู่ 200 ต้น ให้ผลผลิตได้เต็มที่ตอนปีที่แล้ว 170 ต้น แต่ 170 ต้นเนี่ยแหละครับปรากฏว่าโอ้โห ดอกออกมาดีเพราะใช้ผลิตภัณฑ์อื่นก่อนหน้านั้น แต่พอถึงช่วงที่ว่าดอกกำลังไปในช่วงหนึ่งนะครับเกิดการลัดใบอ่อน แล้วก็โอ้โหร่วงมาถึง 3 ชุดด้วยกัน ลัด 3 ช่วงด้วยกันนะครับไม่ว่าช่วงดอกก็ร่วงไป ช่วงที่กำลังจะมีผลก็ร่วงไป ช่วงมีผลแล้วนะครับก็ร่วงอีก ปรากฏว่าได้ผลผลิตมานะครับแต่ทุเรียน 5-7 ปีเนี่ยนะครับได้ผลผลิตมาแค่ 3.8 ตัน เป็นที่เสียอกเสียใจมาก เพราะว่าลงทุนไปเป็นแสน เรียกกันได้ว่า 300,000 ก็ว่าได้ทั้งแรงงานทั้งค่าอาหารพืช ปีนี้ครับ ตัดสินใจใช้คู่หูมหัศจรรย์ตั้งแต่เดือนมิถุนายนทำใบนะครับบำรุงใบแล้วก็บำรุงมาจนถึงขั้นขนาดนี้ประมาณเดือนธันวาคม 2568 เนี่ยนะครับกลางเดือนเนี่ยเขาบอกว่าดอกออกเต็มนะครับ170 ต้น โอ้โหเห็นดอกอย่างนี้ คาดว่าน่าจะมีความสามารถเลี้ยงไปเป็นลูกเป็นผลให้มีน้ำหนัก ต้นก็ดีกิ่งก็ดีก้านก็ดี เขาบอกว่าลงทุนน้อยจังเลยนะครับจากเป็นแสนมาเป็นหลักหมื่น แล้วก็จะได้ผลผลิตนะครับเขาบอกไว้ในใจของเขาเองนะครับว่า 15 ถึง 20 ตัน เป็นไปตามนั้นได้อย่างไรครับ มาติดตามกับนะครับเจ้าของสวนและ brand ambassador ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
ท่านแรกเจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายรัชภูมิฐานธรรมครับชื่อเล่นผู้ใหญ่ไก่ครับผม
ผู้ใหญ่ไก่เป็นผู้ใหญ่ที่หมู่บ้านนี้
ครับเมื่อก่อนเป็นครับแต่ตอนนี้ลาออกแล้ว
เมื่อก่อนเป็น แล้วออกก็เรียกติดปากเขานะผู้ใหญ่ไก่นะครับ
ครับผม
อีกท่านหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หญิงทิติการค่ะ Brand Ambassador World Class Innovation ค่ะ
ครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านผู้ใหญ่ไก่ อยากให้ท่านผู้ใหญ่ไก่ค่ะ แนะนำกับสมาชิกที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะว่าท่านเนี่ยปลูกทุเรียนพันธุ์อะไร อายุเท่าไหร่ และมีทั้งหมดกี่ต้นค่ะ
ครับ ก็แปลงนี้นะครับผมมีทุเรียนทั้งหมดประมาณ270ต้นนะครับเป็นหมอนทอง
ค่ะ
200ต้นแล้วก็เป็นพันธุ์กระดุมประมาณ70ต้นแล้วทุเรียนพันธุ์หมอนทองนี่ก็จะมีลูกได้ประมาณ170ต้น
อายุทุเรียนกี่ปีครับเนี่ย
อายุมีตั้งแต่5ปี6ปี7ปีครับ
โอ้ก็มีครบแต่ที่ให้ผลผลิตได้เนี่ย170ต้นถูกไหมครับ
ที่มีลูกได้ ครับ ครับ
ที่เริ่มต้นใช้คู่หูนี่ผู้ใหญ่ใช้มานานหรือยัง
อ๋อผมเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนครับ
2568 นี่นะ
ครับผม
ก็เพิ่งใช้เอง
ครับ
ณวันนี้ธันวาคมก็ใช้มาประมาณ 6-7 เดือนถูกไหมครับ
ครับผม
ก่อนหน้านั้นน่ะเราใช้บำรุงดูแลรักษาต้นทุเรียนของเราด้วยผลิตภัณฑ์อย่างไรครับที่พอจะบอกได้
อ๋อเมื่อก่อนก็ใช้ธรรมดาร้านขายยาทั่วไปครับ
ครับ
ก็คือใช้พวก ฮอร์โมนใช้พวกปุ๋ยเกล็ดใช้พวก แคลเซียมโบรอนอะไรพวกนี้ธรรมดาทั่วไปครับ
อ๋อก็เพื่อที่จะได้ผลผลิตที่จะตามมา
ครับ ครับ
ปีที่แล้วผมย้อนกลับไปปีที่แล้วซึ่งผมยังไม่ได้เห็นแต่ผมมาเห็นปีนี้ซึ่งหลังจากใช้คู่หูแล้วถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยครับตอนนั้นเราดูแลด้วยที่ว่าเนี่ยนะครับทั้งปุ๋ยเกล็ดทั้งแคลเซียมโบรอนตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยนะครับตอนนั้นน่ะต้นทุเรียนของเราอ่ะที่ออกลูกออกผลนี่จำนวนกี่ต้นครับปีที่แล้ว
ก็ประมาณเนี่ยเกือบ170เนี่ยครับ
ปี67 ก็170เนี่ยนะครับ
ประมาณ ครับครับประมาณนี้แหละครับ
ซึ่ง ออกประมาณนี้เลย
ครับ
นะครับ170ต้นนั้นตอนนั้นเราดูแลบำรุงรักษาใช้งบประมาณในการดูแลรักษาไปเนี่ยผมถามเรื่องงบประมาณก่อนเพราะว่าการบำรุงดูแลรักษามันต้องมากพอสมควรนะครับ170ต้นเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนั้นเราใช้งบประมาณไปประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็หลักแสนนะครับหลายเพราะว่าปีที่แล้วมันมีปัญหาหลายอย่างอย่างทุเรียนนะครับถ้ามันรัดใบอ่อนเนี่ยมันต้องพ่นแบบ3วันครั้ง5วันครั้งเลยครับ ตอนที่มีดอกนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
มันถึงค่าใช้จ่ายตรงนี้มันจะสูงมากกว่าปกติครับ
ก็แปลว่าสวนแห่งนี้มีปัญหาเรื่อง การรัดอ่อน
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เลยต้องใช้ผลิตภัณฑ์มาพ่นเพื่อให้
ใช่
หยุดการรัดอ่อน
ครับ
ระหว่างที่มันกำลังจะออกดอก
ครับ
กำลังจะเป็นผลถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
แล้วพอตอนปีที่แล้วมันรัดอ่อนมันรัดกันกี่ช่วงกี่เวลาท่านผู้ใหญ่เล่าโดยละเอียดให้ผมฟังเถอะ
ครับมันมีทั้งหมด3ช่วงครับตั้งแต่แรกตอนออกดอกนะครับออกดอกมาเป็นรุ่นประมาณมะเขือพวงกลางนะครับ ก็มีรัด ครับ
ก็ล่วงไป
รัดแต่ก็มีร่วงแต่ยังไม่เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่ปานกลางคือมันก็ร่วงไม่มากเท่าไหร่
ไม่มากเท่าไหร่
แล้วมีพอเป็นช่วงเป็นหางแย้ครับ
โอ้หางแย้นี่กำลังจะเป็นผลแล้วนะ
ครับผมดอกบานเสร็จแล้วดอกบานเสร็จแล้วเป็นหางแย้พอเป็นหางแย้เลยนะครับ
ครับ ประมาณเสร็จแล้ว หางแย้
มันมีรัดใบอ่อนมาแล้วก็เป็นช่วงเพสลาดใบเพสลาดใบเพสลาดปั๊บมันจะดึงอาหารไป
โอ้
อาหารเราไม่พอก็หางแย้ก็จะร่วง
โอ้ พอหางแย้ร่วงนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกก็ว่าได้นะที่มันร่วงถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วมันร่วงตอนไหนครับ
แล้วก็จะมีพอไปต่อไปอีกมันขึ้นลูกแล้วขึ้นลูกเท่าประมาณไข่ไก่ครับ
ครับ
มันมีรัดออกมาอีกครับ
ลูกร่วงอีก
ครับ ร่วงอีก
ลูกร่วงอีก ตอนนั้นดอกติดเต็มทั้ง170ต้นเลย
ดอกครับ
โอ้โหแล้วร่วง ตอนที่เราเห็นดอกครั้งแรกน่ะเราคิดว่าปีนั้นน่ะเราจะได้สักผลผลิตสักกี่ตันตอนเราเห็นนะ
ครับโอเค เห็นก็ต้องมี10 กว่าตันนะครับ
10 กว่าตันนะ
ครับ
แล้ว
10 กว่าตันขึ้น
ครับปรากฏว่ามันร่วงหลายช่วงหลายตอนอย่างเงี้ยเราเหลือผลผลิตที่พอจะให้เราเห็น10 กว่าตันอ่ะมันเหลือกี่ตัน
เหลือเบ็ดเสร็จมันเหลือ 3.8 ตัน
3.8 ตัน
ครับ
พอใจไหม
ไม่พอใจเลยครับ
ทำไมถึงไม่พอใจ
แทบ ทำฟรีครับค่าแรงฟรีเลยครับ
ค่าแรงฟรี
ครับ
ค่ายาฟรี
เจ้าของทำฟรีครับคนงานได้ตังค์
อ๋อ
คนงานได้ค่าแรง
ทุกคนได้หมดเงินหมด
ครับ
ได้ค่าแรงหมดแต่เจ้าของไม่ได้เงินเข้ากระเป๋าเลย
ครับ เจ้าของ ครับ
อันนั้นคือเหตุการณ์ในปี 2567 นะครับ
ครับ
หลังจากที่รัดอ่อนร่วงถึง3ครั้ง3ครานะครับผลผลิตที่ว่า170ต้นที่ออกดอกมาก็เข้าเนื้อนอกจากเข้าเนื้อแล้วผู้ใหญ่ไก่ยังบอกว่ายังรู้สึกว่าทำงานเนี้ยวิ่งล้อเปล่าไม่มีอะไรบรรทุกกลับมาเลยแม้แต่บาทเดียวถูกไหมครับ
ครับ
ใครบอกผู้ใหญ่มาครับถึงผู้ใหญ่ถึงได้มาใช้
อ๋อพ่อตาครับพ่อตาเขารู้จักกับพี่ใหญ่ครับ
อ๋อพี่ใหญ่นี่นะฮะ
ครับ
โอ้พี่ใหญ่นี่ดีมากเลยนะครับ
พ่อตา ก็เป็นคนพามาครับพามาแนะนำครับ
ครับ แนะนำ
พามาแนะนำแล้วผมก็เริ่มใช้
มั่นใจอย่างไรถึง ลองใช้ครับ
ผมก็เคยได้ยินข่าวมาผ่านมาบ้างตั้งแต่ก่อนนะครับเรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยครับ เคยได้ยินมาบ้างแต่ยังไม่เคยใช้และยังไม่เคยคุยแบบจริงจังกับใครเลยเงี้ยครับ
ค่ะหลังจากที่ผู้ใหญ่ไก่เปิดใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยน่าจะมีส่วนช่วยให้ทุเรียนของเราเนี่ยในทุกระยะเนี่ยให้มันแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตดีขึ้น
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยใช้มีวิธีการใช้ยังไงบ้างรวมถึงต้นทุนด้วยก็ดีนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ตอนแรกก็มาก็ทำใบตอนนั้นไปใบชุดแรกยังไม่เพสลาดดีครับคือมันกลางแล้ว
ครับ
แต่ยังไม่เต็มที่พอผมใช้ครั้งแรกพ่นไปประมาณ2ครั้งรู้สึกว่าใบมันจะใหญ่ขึ้นยาวขึ้นแล้วผมก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ไวผมก็เลยใช้ต่อไปไอ้ใบชุดแรกมันก็เริ่มดำเริ่มมันขึ้นมาแล้วเราก็ใช้มาเรื่อยๆใบชุด2ใบชุด3มันก็รู้สึกว่าใบทุเรียนทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งมันเมื่อเราพ่นไปเรื่อยๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับดูอาการต้นทุเรียนแล้วมันก็ดีครับตอบรับดีมาก
ครับ ตอนนั้นเราใช้จำนวนของอัตราส่วนเนี่ย
ครับ
สองซองน้ำกี่ลิตรครับ
หนึ่งชุดนี่นะครับต่อน้ำ 1,000 ลิตรครับ
เดือนหนึ่งกี่ครั้งดีกว่า
ตอนที่ผมทำใบนะครับก็ประมาณ7วันถึง10วันต่อ1ครั้ง
หนึ่งครั้ง
ครับ
ดูแลมาเรื่อยๆอย่างนี้
ครับ
ทุกเดือนสม่ำเสมออย่างนี้
ตลอดเลย ตลอดครับ
ครับมาถึงตอนที่เราจะทำดอกแล้วครับมีอะไรพิเศษไหมครับ
ตอนจะทำดอกผมก็พ่นภายในนะครับตอนเปิดตาดอกนะครับเปิดตาดอกผมจะใช้ double คือใช้2ชุดต่อน้ำ1,000 ลิตรเพื่อเปิดตาดอกพ่นใต้ท้องกิ่ง
พ่นภายในบ้างนะฮะหลังจากพ่นไปแล้วเนี่ยตอนที่เป็นดอกนั่นนะมันออกทั้ง170ต้นมา
พ่น ครับ ชุดแรกมันก็ออกมาประมาณ 8-90% แต่ว่ามันก็มีอากาศเป็นตัวแปร มีอากาศความชื้นมี เหมือนจะมีฝนมีอะไรพวกนี้ครับเป็นตัวแปรทำให้ ไม่ได้ผลเต็มมันก็จะชุดแรกเนี่ยผมได้อยู่ประมาณ100นิดๆครับ110ถึง120ต้นที่ได้ชุดแรก
110ชุดแรกอ๋อนี่แปลว่าดอก
ครับชุดใกล้บาน
ออก2 ครั้ง
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มาเนี่ยมีชุดนี้ครับชุดที่ออกเมื่อ สิ้นเดือนพฤศจิกาต้นธันวานะครับที่ออกชุดนี้
ครับ ครับ
ก็ออกไปก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้คือเกือบหมดแล้ว
อ๋อก็หมายความว่า
เกือบทุกต้นแล้ว
ใน170ต้นนี้ก็จะครบแล้ว
ครับ 160 กว่าแล้วครับ
ถูกไหมครับ ลอก10กว่าแล้วนะใกล้จะ 170ต้นแล้วนะครับก็หมายความว่ามี2ชุดแล้วชุดที่ออกมาแต่ละชุดเนี่ยดอกที่เขาออกมานี่มันมีความสมบูรณ์แข็งแรงยังไงครับ
ครับ พอแล้ว ครับ ดอกออกมาก็ดอกใหญ่ครับสมบูรณ์อย่างทุเรียนเนี่ยผมฉกสารไปด้วยมันก็ธรรมดาขั้วดอกมันจะสั้นแต่นี่ก็รู้สึกว่ามันก็ยาวใช้ได้เลยครับคือเขาก็ทำให้ดอกมันสมบูรณ์ทำให้ดอกมันยาวแล้วก็ดอกโตครับ
เรารู้สึกว่าพึงพอใจในระดับที่เรียกว่าถ้ามันมีเกรด4เนี่ยนะครับเราให้ขนาดนี้ดอกของเราสมบูรณ์อยู่ที่เกรดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ให้4เลยครับ
ให้4เลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้เรามีความกังวลเรื่องอะไรบ้างครับในขณะที่ดอกออกในขณะนี้
ยังครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องลุ้นตอนดอกบานเพราะทุเรียนมันจะต้องลุ้นตอนดอกบานเป็นหางแย้ครับ
แย่
หางแย้ดอกบานไม่เท่าไหร่ตอนหางแย้เริ่มไหม้ครับมันจะรู้แล้วครับว่าทุเรียนจะอยู่หรือไม่อยู่
คำว่ารัดใบอ่อนนะคะแล้วผลหรือลูกมันร่วงเนี่ย
ครับ ครับ
มันคืออาการอะไรอะคะรัดใบอ่อนเนี่ย
ครับ คือธรรมชาตินะครับพอมีอากาศมีปัจจัยอะไรมาทำให้มันกระทบเย็นกระทบร้อนเนี่ยครับพืชจะรัดใบอ่อนมาพอรัดใบอ่อนมาเนี่ยครับถ้ามีดอกส่วนใหญ่พืชจะเอาไปเลี้ยงใบก่อน
ก็คือคำว่ารัดใบอ่อนเนี่ยก็คือหมายถึงมันแตกยอดใหม่นั่นเอง
ใช่แตกใบอ่อนครับใช่
อ๋อแล้วพอมันแตกยอดถ้าเราสะสมอาหารในระหว่างการปลูกไม่พอ
ใช่
ต้นไม้ก็จะทำการสลัดลูกทิ้งเก็บไว้แต่ใบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ลูกยังอยู่ก็ต้องสะสมอาหารให้เพียงพอ
ครับ
โอ้
เข้าใจ
นี่
ใช่
แล้วค่ะ
ครับปีนี้นะครับเราดูจากใบเนี่ยต่างจากปีที่แล้วมากมาย
ครับ
คำว่ามากมายนี่ผู้ใหญ่ไก่มองว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันจะสามารถประคองไปได้ถึงเก็บผลผลิตเลยไหมครับถ้าใบอย่างเนี้ย
น่าจะได้ครับดูความสมบูรณ์นะครับดูความสมบูรณ์ดูอาการที่มันสามารถคุมใบได้ครับใบมันจะไม่แตกใบใหม่นี่น้อยมากเลยครับ
ถ้าอย่างนี้โดยสายตาผู้ใหญ่ไก่มองว่า170ต้นของเราเนี่ยปีที่แล้วเราลงทุนไปเป็นแสนถูกไหมครับ
ครับ
ปีนี้ลงทุนกับคู่หูณเวลาถึงเวลานี้เฉพาะคู่หูอย่างเดียวขณะนี้เราลงทุนไปประมาณสักกี่หมื่นบาทครับ
ประมาณ 30,000 กว่าบาทครับ
30,000 กว่าบาท
ครับ
ถ้าคำถามนี้นะไม่ต้องถึงผู้ใหญ่ไก่ถ้าเป็นหนูหนูก็ชื่นใจเพราะว่าส่วนต่างที่มันหายไปเนี่ยหลายแสนบาท
ครับ ครับ
กับทุนที่เราลงไปเพียงหลักหมื่นนั่นแหละค่ะคือกำไรล้วนๆเลยนะคะความใจชื้นมันมาแล้วอันนี้คือความรู้สึกหนูความรู้สึกผู้ใหญ่ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ ณตอนนี้ก็มันทำให้เรามีความหวังมากขึ้นครับมีความหวังมากขึ้นอย่างว่าครับทำทุเรียนเจ็บมาเยอะ
ครับ
มันมีให้ลุ้นตลอดครับทุเรียน
ครับ
มีให้เราลุ้นตลอดแต่ณตอนนี้ทำให้เรามีคล้ายๆว่ามีกำลังใจมีอะไรมีทำให้
ความหวังนะ
ความหวังเราสามารถที่จะพอมองได้ว่าโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จน่า จะสูงอยู่ครับ
ครับดังนั้นคำว่าเจ็บมาเยอะก็คือหมายความว่าเรารู้ว่าการเจ็บของคนเจ้าของสวนทุเรียนคือการเสียเงินไปแล้วได้ผลิตผลที่มันไม่ถูกใจหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่
และราคาที่เราได้มาเงินทองที่ได้มามันก็ไม่ได้ก็เจ็บ ทั้งเจ็บเรื่องของนะครับเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เอามาใช้เจ็บใจอันที่สองก็คือเจ็บใจเรื่องว่าเงินมันไม่ได้
ใช่ ใช่
ค่ะ
วันนี้คลายใจคลายกังวลผลผลิตปีนี้ถ้าตามที่เราดูด้วยสายตา ตั้งแต่ทำสวนมาตั้งแต่อายุ19ปี
ครับ
ณเวลานี้นะครับเป็นอายุที่เรียกกันว่าทำมา30ปีแล้วกับการเรียนรู้ทุเรียนถ้ามองอย่างนี้เราสามารถมองในใจของเราได้ไหมครับว่าดูแลด้วยฝีมือของเราอย่างนี้น่าจะมีผลผลิตสักกี่ตันครับ
ผมกะไว้ประมาณ 15-20 ตันครับ
นั่นคือขีดเส้นใต้ไว้นะครับเราจะมาติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับปีที่แล้วเนี่ยเราพอใจไหมครับกับน้ำหนักผลผลิตหรือว่ารูปทรงหรือว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์ของเราครับ
อ๋อไม่พอใจครับเพราะทุเรียนถ้าออกลูกมาแล้วลูกมันน้อยลูกมันอะไรมันจะได้ไม่ตามที่เราหวังเลยครับเพราะว่า มันจะเป็นเขาเรียกจัมโบ้บ้างไอ้เคบ้างอะไรพวกนี้ฮะทรงมันจะไม่สวยครับถ้ามีน้อยมีไม่พอมันต้องพอดีกับต้นครับลูกต้องพอดีกับต้นมันถึงจะ
บัลผลสวย
ผลผลิตถึงจะสวยครับลูกน้อยไปไม่ใช่ว่าจะสวยมันไม่สวยครับ
อ๋อ
มากไปก็ไม่สวยน้อยไปก็ไม่สวยต้องพอดีครับ
ต้องพอดี
ครับสุดท้ายแล้วผู้ใหญ่ไก่ก็จะดูแลบำรุงรักษา
ครับ
ตามความเชี่ยวชาญชำนาญของผู้ใหญ่ไก่เองถูกไหมครับ
ครับ
ที่ได้รู้แล้วว่าเพราะเราเจ็บมาเยอะ
ครับ
เราไม่อยากเจ็บซ้ำซ้อนถูกไหมครับถ้าเราเจ็บซ้ำซ้อนเราก็ไม่ได้เหรียญทองสักที
ครับ
ดังนั้นวันนี้ผู้ใหญ่ไก่ก็พบกับสิ่งที่จะทำให้ผู้ใหญ่ไก่ได้เหรียญทองนะครับผู้ใหญ่ไก่ครับอยากจะฝากอะไรให้กับพี่น้องนักการเกษตรที่ เรียกว่าเจ็บมาเยอะกันหลายๆคนครับเรียนเชิญครับ
ครับก็ฝากถึงเกษตรกรนะครับผลิตภัณฑ์คู่หูนะครับอยากให้ลองเปิดใจดูนะครับเราต้องเอามาใช้เพื่อให้เราเห็นกับตาเองครับเราต้องพิสูจน์เองครับเกษตรกรเราพิสูจน์เองแล้วเราจะรู้เองครับว่าผลตอบแทนมันเป็นยังไงคนอื่นบอกมันก็ไม่เท่ากับตัวเราประสบเองครับอยากให้ท่านเปิดใจครับ ลองดูครับ
ครับ น้องหญิงในฐานะเป็น
ค่ะ
brand ambassador ของ
ค่ะ
หญิงเกษตรนะครับ
ค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์ทางดินเนี่ยน้องหญิงมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมให้กับผู้ใหญ่ไหมครับ
เมื่อกี้ได้ฟังนะคะความในใจของท่านผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ไก่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อันดับแรกเลยท่านเปิดใจนะคะในการใช้และที่สำคัญนะคะคู่หูมหัศจรรย์สูตรใหม่ของเราเนี่ยนะคะเป็นอินทรีย์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไก่เอง คนทำสวนนะคะ หรือว่าผู้บริโภคนะคะ ก็จะมีความปลอดภัยในการทานทุเรียนในส่วนนี้นะคะแล้วก็ฝากด้วยนะคะในเรื่องของปุ๋ยทางดินตราหญิงเกษตรค่ะ
ครับ
เพราะว่าของเรานะคะบริษัท World Class นะคะก็จะมีคู่หูกับปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะ รวมกันเป็น3เกลอเวิลด์แพลนท์นะคะ ซึ่ง 3 ตัวนี้นะคะก็จะช่วยบำรุงนะคะต้นไม้ของเรานะคะทุกระยะการปลูกเลยค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับคือความสุขของเกษตรกรที่สามารถใช้อินทรีย์ 100% ได้จากความสุขในการใช้ผลิตภัณฑ์ รับรองได้ว่าผลิตภัณฑ์ของท่านจะเต็มเปี่ยมด้วยคุณค่าแห่งการเกษตรอย่างแท้จริง วันนี้เราทั้ง 3 ขออนุญาตลาไปก่อน และจะมาติดตามทุกสวนครับที่ใช้3เกลอเวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่ เพื่อทำให้โลกนี้ใช้ไหลด้วยคุณภาพของผลผลิตครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทย ยั่งยืน ยั่งยืน ยั่งยืน